คุณทรงวัฒน์ส่งข้อความมาว่าหนูดาวไม่สบายหนูดาวดีขึ้นหรือยังครับ
อืม คิ้วไปโดนอะไรมา
อุบัติเหตุในกองนิดหน่อยครับไม่มีอะไร ผมขอโทษนะครับ ที่ทำตัวให้หนูดาวไม่ไว้ใจ คืนนั้นที่เพชรขอมาอยู่ที่ห้องผมรีบจนไม่ได้เก็บข้าวของออกมา ภาพที่หนูดาวเห็นก็เลย ทำให้หนูดาวเข้าใจผมผิด ที่ผมพูดมาผมพูดความจริงนะครับ ผมไม่ได้แก้ตัว
โอเค ฉันเชื่อวายุ
หนูดาวครับ หลังจากนี้เราไม่ทะเลาะกันแล้วได้ไหม ผม ไม่ชอบเลย
ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันน่ะ ต่อไปนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมา วายุต้องพูดกับฉันอย่างตรงไปตรงมาห้ามโกหก ห้ามให้ฉันมารู้ทีหลัง สัญญาได้ไหม
ครับ ผมสัญญา ถ้ามีอะไรผมจะบอกหนูดาวทุกเรื่องเลยนะครับ หิวไหม
นิดนึง
BugabooInter